ดีเอสไอ เนี่ยก็ยืนยันนะคะว่ากรณีที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับปมข้อสงสัยว่าอาคารสตงถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวเข้าข่ายเป็นนอมินีของบริษัทต่างชาติ จนเป็นเหตุที่นำมาสู่ โศกนาฏกรรมดังกล่าวหรือเปล่านะคะซึ่งพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ยก็ยืนยันว่า ดี เอส ไอ ต้องเข้าไปสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วยืนยันว่าตอนนี้ ดี เอส ไอ ได้รับเป็นคดีพิเศษแล้ว ขั้นตอนหลังจากนี้จะตั้งคณะกรรมการสอบสวนโดยรองอธิบดี ดี เอส ไอ เป็นหัวหน้าคณะมีกองที่รับผิดชอบเกี่ยวกับความผิดประกอบด้วยหนึ่งก็คือนอมินีสองก็คือมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมแล้วสามก็คือการเสนอราคาหรือว่าหัวประมูลยืนยันนะคะว่าความผิดที่ชัดเจนมากที่สุดตอนนี้คือเรื่องของนอมินีค่ะ
ส่วนพรบประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวเนี่ยคือการธุรกิจการก่อสร้างเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องห้ามคนต่างด้าวนะครับแต่ว่าเวลามาประกอบกิจการเนี่ยถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยก็จะอนุญาตให้คนต่างด้าวในสัดส่วนที่ไม่เกินร้อยละสี่สิบเก้า ฉะนั้นคนไทยก็ต้องถือห้าสิบเอ็ดถูกไหมครับ แต่ถ้าห้าสิบเอ็ดนั้นถ้าเราพิสูจน์ว่าคนไทยเหล่านั้นเนี่ย ถ้าเป็นนอมินีตรงนี้ต้องพิสูจน์แต่ในการดูเบื้องต้นเนี่ยเราดูจากการตรวจสอบเราก็ดูแล้วว่า โดยสภาพหรือฐานานุรูปเนี่ยก็ยังไม่สอดคล้อง อีกสองอีกสองคนเนี่ยที่ไม่ใช่คุณโสพลเนี่ยก็ดูแล้วมีชื่อไขว้กันอีกหลายหลายบริษัทซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูว่าเขามี สถานะที่จะถือหุ้นในหลายบริษัทนั้นได้จริงหรือเปล่า
ส่วนความผิดเรื่องของสมอนะคะที่จะต้องตรวจสอบการก่อสร้างทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องเหล็กแต่ในรายละเอียดอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานโดยผู้เชี่ยวชาญเรื่องหัวประมูลต้องไปดูเรื่องการเทียบราคากลางและบริษัทคู่เทียบว่ามีจริงหรือไม่ซึ่งจะต้องสืบสวนข้อเท็จจริงจากคดีนอมินีก่อนนะคะ
สำหรับกรณีที่ตำรวจสน.บางซื่อนะครับได้ไปรวบรวมหลักฐานแฟ้มที่ชาวจีนลักลอบออกจากไซต์งานจำนวน สามสิบเจ็ด แฟ้มนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่าจะให้ตำรวจเข้ามาเป็นคณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษร่วมด้วยหรือไม่ในขณะเดียวกันยังมีรายละเอียดชวนอึ้งเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับวิศวกรก่อสร้างที่ใช้วีซ่านักศึกษาแต่กลับเข้ามาทำงานเป็นวิศวกรอันนี้ก็จะต้องตรวจสอบทั้งนี้ ดี เอส ไอ ยืนยันนะครับว่าไม่ได้กังวลที่มีกระแสข่าวว่าบริษัทดังกล่าวมีความสัมพันธ์กับรัฐบาลจีนเพราะจะดำเนินการตามกฎหมายโดยไม่มีข้อละเว้นส่วนการที่อาคารถล่มไม่ทราบสาเหตุเกิดจากภัยพิบัติหรือข้อผิดพลาดจากการก่อสร้างก็เป็นสิ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่ามันมีความผิดปกติครับ
เราเราเว้นใครไม่ได้ถ้าความผิดหรือพยานหลักฐานไปถึงใคร ก็ต้องดำเนินการทั้งสิ้นนั่นแหละครับนี่เป็นเป็นหลักการการดำเนินคดีอาญา ก็คงคงไม่ได้ต้องเกรงกลัวอิทธิพลใดๆแล้วก็ในส่วนกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ ก็จะดำเนินการ โดยหน้าที่ของเราก็จะสาวให้ไปถึงในตัวการเบื้องหลังด้วยเพราะความเป็นคดีพิเศษนะครับที่จะต้องไปดูผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงหรือผู้กระทำผิดที่อยู่เบื้องหลัง
เดี๋ยวรอการดำเนินการตรวจสอบของ ดี เอส ไอ นะคะ ชัดเจนที่สุดณตอนนี้ที่ท่านอธิบดี ดี เอส ไอ บอกก็คือเรื่องของนอมินีคุณผู้ชม